สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีตอนค่ำ สาว แพงเขาคั่วนะวันนี้เขาคั่ว สิแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องแกงหน่อไม้อันสด หน่อไม้หนาแรงเนาะ บางคนเขาก็เอิ้นหน่อไม้ตรงเนาะพี่น้อง ไปซื้อน้ำปลาเตียงเนาะ กำลังต้มพี่น้อง สิแกงใส่อันนี้เนาะพี่น้องแกง ใส่ ผักคะหรือว่าสะอมเนาะ แล้วก็สิมี หมักอื้อหน่อย นี่พี่น้อง สิแกงใส่หมักอื้อหน่อยแน่ เมื่อนี้บรรยากาศล่มพี่น้องเอ้ยล่มอากาศเปลี่ยนอีกแล้วเมื่อวานนี่ฮ้อนฮ้อนเนาะไปแห่พระเวทโจนเหือไหลขย่อยเมื่อนี้บัดล่มอีกแล้ว ลมแต่ว่าสิฮ้อนๆอยู่เนาะแต่ก็ยังไข้กว่ามื้อวานนี่ ก็ถือว่ามันเปลี่ยนแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวลมเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวอันหนาวเนาะจักแนวใด นี่ก็เดือน 4เลย เดือน ออกมาก็เป็นเดือน 5แล้วก็สงกรานต์เนาะพี่น้องหลังสงกรานต์ก็ลงนาโอ้ย ว่ามาเลยขี้ขานเลยเนาะพี่น้อง สิลงนาอีกเลย สาว แพงนี่ขี้ขาน คันว่าฮ้อนยามนามาเลยขี้ขานโล คันหน้าไก่ก็สิบ่ขี้ขานดอกเนาะพี่น้องหน้าไก่ ขี้เหงาะตอนเที่ยวเนาะเที่ยวเข้าเที่ยวออก เพื่อสิฮุบสิหอบได้ นี่ก็สิแกงใส่น้ำยานางเนาะพี่น้องสาว แพงขยี้แล้วแหละนี่ แกงแล้วล่ะพี่น้องตอนแกงก็บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายให้อันพี่น้องได้เบิ่งเนาะ ป้าโหผักคะ
จะถอย
แย่ไปนั่ง
แกงหน่อไม้กับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องอันน่ะข้าวเบื่อ
ใช้อันอากาศ
แล้วก็ใส่อันปลาแดกเกลือเป็นนัวเนาะ
ใส่หมากมายังอะไร
มักอื้ออันนี้นะ หอมเด้หอมผักคะเด้
อารมณ์เสียเหรออาภาพร
กลิ่นมันขึ้นมาหึ่น
อาภาพรนครสวรรค์ก่อน
ๆกินกิน
น้ำมันหมูมีแหวนอยู่แล้ว
ปลากระป๋องน่ะกระเถาะกินได้เลยเด้อนะ
ตัวสังเกตเนาะนี่แหละเนาะ
จักไข่แต่ดนบันไดเห็นอยู่ตู้เย็น
น็อตของแท้นี่มันจะมีไอ้
บ่าวกัปตันเดึกดื่น
พี่น้อง
มีขยัก
เบิดมื้อยังบ่อาบน้ำก็เบิ่งเสือนี่ <laughs> ยังเคยเทยเถาสบายดีไหม
โอ้ยปล่อยนะสองมือสบายดีพี่น้อง
ไอเอาเลื่อยมาหันน่ะ
สองมือแล้วบ่ได้ลงวัดลงว่านะ
ไปตัดไม้เห็นเท่า
สองมืออาบน้ำดอกนะ
โอ้ย
เล่นนะ
<laughs> อยากหัวกับหัวเอ้ย เจ้าย่านข่อยหายหยัง
โอ้ หายแล้วเนาะ หัวแห้งก็บ่ได้ มีแต่
หัวเป็นตาซัง
มีแต่ว่า
แม่นั่นเสียเงินเยอะ คือแม่นได้ไปหาสร้าง
หมดเลย
โอ้ย เจ้าเพราะว่าละบ่าวเจ้าบ่เป็นช่างบ่
เออ เลยมาหาช่างใหญ่
เดี๋ยวมาเจอของแท้ไว้กิฟนี่ 900 เด้อนี่
มีความมือลุยปุ๋ย
อีหยัง 900 กีบนะ
เออ
ครีมหลอกนะ เก็บไว้อย่างดีซะ คันมันแพงปานนั้นนะ
โอ้ย กะแพงนะข่อยจังว่า ว้า ตอนนั้นหาบ่เห็นจังว่า กระวน
อันกระวาย กีบของข่อยบ่เฮ้ย หรือกีบเจ้าซื้อใหม่
ของเจ้านำก็หล่ออยู่นั่น
มีแต่ทิ้งเลย
กันของเมียนี่ยังก็บ่ดีเบิด
เอ้า มาแล้วแม่ เว้าอีหลีเนาะ ข่อยน่ะเชื่อมคอ
หยิบกิน กินก่อนทำไม
คอหักข่อยก็เชื่อมไว้ให้ ก่อนเลย บ่แล้ว โอ้ย ใส่
แกงหน่อไม้ใส่ผักขา โอ้ย กินแล้ว อย่างเงี้ยมี
โอ้ย เมียบัดสิเหม็นหยัง ล้างมือแปรงฟันมันก็เซาเหม็น บ่แม่นแกง แพงเมียแนวนี้ก็ดีแล้วว่า เพิ่นน่ะบ่กินดอก ย่านเมียผิดกรรมเพิ่นน่ะ ผักขะ มันมักผิดกรรมได้พี่น้องอันนี้นะ ถือกินก็ผิด ผักขะนี่นะ คันคนผิดนะ ไปกินนะ เคยเฒ่า มาแม่มาถ่ายซะ
อีหลาได้จังหัวนำเนี่ย
เฮ้ย เอื้อนลูกจะมาเนี่ย อีหลานะเป็นตลอดอะ เหี่ยวกะปิดกะปอยนะ มึงดูอยากอาย บ่มากินฮอดข้าว
โอ้
นั่งบ่ได้ว่าซะ
โอ้ ตายแล้ว เดือดร้อนข่อยแล้วเนาะ
อีหลานะเป็นพยาธิพี่น้องเอ้ย เบิดแนวหนึ่งและแนวหนึ่ง มันเป็นโรคหลายอีหลานะ
รอบเลิกมาก
เดี๋ยวก็เป็นเหี่ยวยัด เหี่ยวยัดแม่นหยังเอ้ย เหี่ยวยัดกับเหี่ยวกะปิดกะปอยนะพี่น้อง เหี่ยวบ่สุดจักเทื่อ เหี่ยวยัดยัดยัด ปัสสาวะบ่สุดจักเทื่อ
ดาวไข่ ดาวไข่น้ำบ่คือบ่
บ่ไปกินจังบ่
บ่ คันสิเว้าได้แนวข่อย ข่อยก็เป็นคือกันแต่ยังน้อย จนเข้าฮอดห้อง ป.5 จังได้เซา เหตุผลที่มันเซานะบ่แม่นหยังได้ นิ่วออก นิ่วอยู่ในพกเหี่ยว ตั้งแต่น้อยๆ จนเฒ่าอัน
ใหญ่แล้ว
ใหญ่ เจ็บแฮงอะลี ไปโรงเรียนกับเขาจนอองมาเจ็บท้องนะ นิ่วแทง
เอาโรงเรียนบ่ให้เหี่ยวสิบอลอยู่บ่
บ่ ฮอดห้อง ป.5
เออ
เหี่ยวใส่บอนนะ เหี่ยวจะอยากคู่คืนพี่น้องเอ้ย แต่ยังน้อยนะสาวแพงกะ มาแล้วละเจ็บท้องเขาอองมา เหี่ยวก็บ่สุดจักเทื่อ ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยพุ้น ไปดำนารับจ้างก็ไปเป็นเหี่ยวยอดอยู่พุ้น นอนก็ย้านหมู่ใกล้ บัดนี้อยากอายหมู่ ยอดยอดยอด บัดนี้ไปโรงเรียนแหละ ไห้มา บัดนี้เจ็บท้อง พ่อกับแม่ก็บ่จักไล่สิเฮ็ดเนาะ คนตะกี้มันคลินิกก็อยู่พู้น อยู่สวรรค์ มีคลินิกสองคลินิกหนึ่งอยู่สวรรค์นะ เราก็คิดเห็นแต่หากไม้พี่น้องหากไม้พื้นบ้านเฮานี่แหละเราไปขุดมาให้กินต้มหม้อเดียวกินโอเดียวหนึ่ง ตื่นอันกินแล้วเศร้าเจ็บท้องนะตื่นมาไปเหี่ยวเพราะว่าหนิวนะ หนิวนะมาอันตานันปัสสาวะไว้อ้าวคือเหี่ยวบ่สุด เบ่งบักแห้งแตกจากโลด
อันนี้ก็ดีแหละอัน
หนิวสองโตบักใหญ่เฮียงกันคู่หนึ่งผู้ออกนะ
มันเป็นตู
คือในมักพางนี่ลอยเอ้ย
ก็คือ เป็นนิ้วเลย
บานี้เศร้าแพงก็เศร้ามาเลยพี่น้องเอ้ยเศร้าทั้งเหี่ยวยอดเศร้าทั้งอันเหี่ยวเสบอน หลังจากหนิวออกนะ อีหลาเนี่ยก็สิแม่นหนิวนั่นแหละ
อัดขนาดนั้นเจ้าเนาะ อัดขนาดนั้น
ถือว่ามันเกิดมีผู้มาเขามาเผา
อีหลาก็สิเป็นแนวนี่แหละแล้วตะกี้นะเราเป็นแต่เหี่ยวยอดบัดนี้เรามาเจ็บท้องเกี่ยวลำไส้นี่ ไปซักวัคซีนมาแล้วเราเป็นนี่
คิดตังสีกาแฟ10 ซอง ดีรวมสองหัว
พี่น้องดูผู้ มานำเบิ่ง มานะแม่ บัดสิอยากอายอย่างไปเลยเลยออกไปกินข้าวลูก
อย่าเอาแต่อยากอาย
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ หาว่ายันหมู่ใบก้น อ้าวมึงดูเฮาบ่สบายดีป่าลุง
สบายดี
ไปกินลูกศิษย์ใหญ่นะอีหลายังเจ็บอยู่ท้องนะมาเว้าให้แม่ฟังดู ยังเจ็บอยู่ท้อง ฮะ ท้องตัวอีหลาเคยเจ็บยังเจ็บอยู่ หรือว่าไข้แน่แล้วหรือเศร้าแล้ว เศร้าเลยว่านชื่นนี่คือเจ็บอะเจาะอะเจาะอยู่
หาชิป อันนี้ชิปเป็นข้าวกัน
บาดจากเศร้าก็เศร้าบาดจากเจ็บก็เจ็บท้องก็จะเป็นหยัง <laughs> เศร้าขี้โล ขีดน้ำยีย่านมันเป็นลำไส้เป็นมะเร็งอยู่ สิเป็นมะเร็งดอกว่ามีแต่เจ็บใส
เออ เลี้ยงตายทำไม
สิตายแล้วจักหน่อย เจ็บหลายก็ตายแล้วคน
มาเลี้ยงมันบอกกินข้าว
กินแต่ขนมมาแม่มากินข้าวนี่
อย่าวันนั่ง
กินแต่
โอ้ยใส่แล้วแพมเพิร์สนั่น แพมเพิร์สก็ใส่แหละพี่น้องแต่นั่งบ่ได้เหี่ยวไหลยังเออ
เออ
ปัสสาวะไหลตลอดเวลาเฮามานั่งอยู่คือคนสิมาจกก้นจกหยังนี่เคยเป็นเลย หาหมอก็บ่เซามันเป็น เรื่องของมัน
ผ้าขาวมีจะผืน
ผ้าขาวหยัง
ไปต้มมันห้ามากอะไรกินนี่
บ่มีไปเอาน้ำปลาเมาพุ่น
ผ้าขาวไหน
แม่น
จะกินมันจะกี่ใส่ยังไง
ไอ้แหลกเนี่ย
ประเดก ประเดกทิพย์มันจะเป็น
เฮ้ยข่อยซีมคือ สดแต่มันดูของไปเอาลงเขามันกระจ้างเลย
โอ้ยอันนี้น่ะนี่ก็ชีพจะเจาะเจาะเจาะเลยนะ
<laughs> กะจางก็เอาเกลือมาใส่เฮ้ย
ใส่กับใส่หม้อเล่นก็เล่นใส่
เออ อย่าใส่แฮงแล้วมันเค็มได๋
หลายเติบไปซิมเบิ่งให้บ่นะ
โอ้ย เคยเฒ่าพุ้นนะ ขึ้นนั่งกินดีๆ นะเฮ้ย
ซิมมาก่อน
เอาซิม ซิม
เสือมันแบบว่า
ขอยว่าพอแล้ว มันนัวลึกอยู่คือว่า
เป็นอะไรนัวเลิกบ่ เออ ได้ คากะลีบ่ จางเลิกบ่
เออ แต่ว่ามันเค็มอยู่แล้ว
เค็มเท่านั้นได้ใส่
แต่มันบ่แซ่บ
หน้านี่บ่ น้ำปลาใส่เลย
เอาปลาแดกเถอะมาใส่
โอ้ย เค็มปลาแดกแล้ว เค็มปลาแดกแล้วแต่บ่แซ่บ
อย่าใส่แป้งนัวเลย เค็มแล้วไปใส่แป้งนัวมันสิหวานนะบัดนี้ ผู้หนึ่งว่าจาง ผู้หนึ่งว่าเค็ม ข่อยว่าพอดีแล้วข่อยนะ
นั่นน่ะก็ยังว่าเอาน้ำปลาใส่นั่นน่ะ
ข่อยว่าเค็มมันก็บ่แซ่บ ใส่หวานบ่ได้ ก็แซ่บอยู่ดอก
บ่าวกัปตันนั่นพาเมือหาลูกหาเมีย บ่กินฮอดข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาค่ำๆ เพิ่นเอาอันจักมาให้ละบ่าวเสกให้
มันอันนั้น มันเข้าดูหมด พอดีนัว
นัวได้ลุงเคข่อยกินแล้ว <laughs> เพิ่นจ้า ปากตายแหละซุมเจ้านั่น เค็มแล้วลอยเอ้ย แม่ซิมยังพอดีเลย เค็มๆ นัว
ๆ แล้วว่าข่อยเค็มนี่ยังบ่เค็มเลย ข่อยก็ยอมซุมเจ้าแล้ว
โอ้ย แม่นแล้ว คันพ่อเจ้าเค็มนี่หยุดโลด
ข่อยกินเค็มแล้ว
มันนัวแล้วนะ มัน
มันนัวแซ่บแล้วนะ จักหน่อยข่อยเข้าขึ้นไปกินนี่เบิดในหม้อนะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ว่าน้ำปลามันลงอันนี้นะ ลงตามจาน
สาวแพงสิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ขึ้นกินข้าวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ สบายดี สบายดี